เรามา ผ่าแบบ ประกันอีกสักแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ แบบสบายไลฟ์พลัสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของแบบประกันแบบนี้กันนะครับ นะ ข้อแรกเลยนะครับ ในแบบประกันแบบนี้ก็คือ คุ้มครอง ตลอดชาตินะคุ้มครองตลอดชาติ เงินคืนตลอดชีพนะครับ ทำไมถึงพูดแบบนี้ครับ นะคุ้มครองเท่าไหร่ครับคุ้มครองถึงอายุเก้าสิบปีนะครับ นะ ความคุ้มครองถึงอายุเก้าสิบปี นะ และมีเงินคืนตลอดชีพเงินคืนตั้งแต่ปีแรกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ คืนมาตลอดเลยครับ คืนยาว ไปจนถึงปีที่แปดสิบเก้านะครับ คืนยาว ไปถึงปีที่แปดสิบเก้าเลยถือว่าแบบ เยี่ยมยอดมาก แต่ว่าแบบประกันแบบนี้เนี่ยส่งแค่ยี่สิบปีนะครับ เห็นไหมครับปีที่ยี่สิบนี่หยุดละ หยุดในปีที่ยี่สิบ นะครับ แล้วก็แต่ว่าเงินคืนนี่คืนไปถึงแปดสิบเก้าปีนะ ประเด็นสำคัญว่าในปีที่ยี่สิบเนี่ยนะครับ ในปีที่ยี่สิบหยุดส่ง ปีที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็เตรียมรับเงินก้อนใหญ่นะครับ รับเงินก้อนก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราส่งเบี้ยไปเท่าไหร่ล่ะครับยี่สิบปี นะ อันนี้อายุสามสิบนะครับสามสิบอ่า เบี้ยปีละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท นะครับ อ่ะลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ นะ เจ็ดหนึ่งสองสามศูนย์ต่อปีนะ คูณด้วยเราส่งยี่สิบปีนะ ประกันให้เราส่งยี่สิบปีคูณด้วยยี่สิบ เบี้ยเท่ากับที่เราส่งไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นนะเราส่งเบี้ยเท่ากับ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น สี่พันหกร้อยบาทนะ นี่คือ เบี้ยที่เราส่งปีละ เจ็ดหมื่น กว่าบาทยี่สิบปี นะ เรารับผลตอบแทนเท่าไหร่ครับทีนี้ เรารับผลตอบแทนรวมเท่ากับตัวนี้ครับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ เอาหักออกดูครับหัก สองล้าน สี่แสนเก้าหมื่น นะ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น ก็เท่ากับมีกำไรเท่าไหร่ครับ นะ กำไรเหรียญหนึ่งล้านหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะกำไรหนึ่งล้านนะหกหมื่น อ่าหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยนี่คือกำไร อันนี้ชัดนะครับก็คือในประเด็นแรกนะที่ผมพูดถึงก็คือว่าคุ้มครองตลอดชาติคือถึงเก้าสิบปี นะ นะแต่มีเงินคืนตลอดชีพ แล้ว มีกำไรตั้งล้านกว่าบาท เราส่งแค่ยี่สิบปีนะครับนี่คือข้อแรกนะครับ นะ ข้อต่อมานะครับก็คือว่าทำไว กำไรเกินกว่านะครับหมายความว่าอย่างไงครับทำไวกำไรเกินกว่า นะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเริ่มต้นที่อายุน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ตรงนี้ก่อนนะครับ นะ ถ้าเราอายุน้อยๆนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าอายุศูนย์ปี นะครับอายุศูนย์ปีนะครับเริ่มต้นที่เริ่มต้นศูนย์ปี ศูนย์ปีเนี่ยนะครับ เบี้ยประกันเนี่ย จะส่งอยู่ที่ ประมาณเบี้ยต่อปีก็คือ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อปี ส่ง ห้าหมื่น กว่าบาทแต่ว่าเงินคืนได้ทุกปีเนี่ยได้ทุกปีนะฮะปีปีหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทนี้ได้ตลอด ฟีเจอร์เมื่อกี้พอครบยี่สิบปีหยุดนะครับหยุดแล้ว นะ แล้วก็ปีที่ยี่สิบเอ็ดก็รับเงินก้อนหนึ่งแล้วก็รับเงินคืนยาวไปถึง เก้า แปดสิบเก้าปี ถ้าศูนย์ปีเนี่ยนะ กำไรเยอะกว่าเริ่มทำตั้งแต่ศูนย์ปีน้อยๆเนี่ยนะ กำไรก็เยอะเยอะกว่า <coughs> เบี้ยที่ส่งไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะถ้าทำเบี้ยปีละ ห้าหมื่นแปดพัน เนี่ยเอา ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทคูณด้วยยี่สิบนะครับ รับรวมทั้งสิ้นนะครับ สองล้านเจ็ดเนี่ยถ้าศูนย์ปีเห็นไหม รับ สองล้านเจ็ด เก้าหมื่น อันนี้อายุน้อยก็คือครบสัญญาก็ได้มากกว่า กำไรนะครับหักลบกันแล้วประมาณล้านหกนะฮะ เมื่อกี้ล้าน ไม่ถึงหมื่นนะนี่ล้านหก เพราะ ทำไว กำไรเกินกว่าแน่นอนครับไอ้นี่คืออายุศูนย์ปี นะถ้าอายุสามสิบเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่าง นะศูนย์ปีนี้เนี่ย กำไรเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาท ต่อปีนะปีหนึ่งกำไรสูงนะ เอ่อศูนย์ปีอ่ะ แล้วก็ถ้าสามสิบปีกำไรอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทต่อปี ถัวเฉลี่ย แล้วก็ ถ้าคนอายุสี่สิบ สี่สิบเนี่ยส่งเบี้ยประกัน เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นะ อายุมากก็เบี้ยก็เพิ่มขึ้นนะ นะ ส่งเบี้ยไปทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันหกร้อย บาท นะ รับ รวมยอด สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท นะครับอายุสี่สิบก็รับน้อยกว่าอายุสามสิบ กำไรแปดแสนกว่าบาทกำไรประมาณ เอ่อ หมื่นหกพันห้าร้อย กว่าบาทต่อปีนะครับนี่ก็ก็ถือว่าโอเค ไม่ ไม่ขี้เหร่ นะครับ ในการ รับผลตอบแทนที่โอเคจุดเด่นข้อต่อมาครับ ยิ่งทำไว นะ ยิ่ง จ่ายน้อยนะครับเห็นไหมยิ่งทำไวยิ่งจ่ายน้อยใช่ไหมครับเมื่อกี้ สรุปให้เห็นนะครับว่าอายุศูนย์ปีเนี่ย นะเบี้ยต่อปี ห้าหมื่นแปดพัน เอง นะส่งเบี้ยไปทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย แต่ถ้าอายุสามสิบเบี้ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสาม นะส่งเบี้ยไปเป็น หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ถ้าอายุสี่สิบนะ เบี้ยต่อปีก็ เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทส่งเบี้ยไปล้านห้าก็ความหมายก็ว่ายิ่งอายุน้อยเบี้ยก็ยิ่ง ส่งน้อยนะครับ และก็ จุดเด่นข้อต่อมานะครับอยู่ครบสามปีเพิ่มความคุ้มครองคุ้มครองเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่มาดูนะครับนี่ครบสามปีเห็นไหมครับปีที่หนึ่งถึงสามเนี่ยคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอปีที่สามเป็นต้นไปเนี่ยคุ้มครอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุนล้านเนี่ย จากปีที่สามเป็นต้นไปคุ้มครองล้านห้าแสนเลย สุดยอดนะครับ คุ้มครองล้านห้าแสน นะ คุ้มครองยาวเลย คุ้มครองเต็มวงเงิน นะ ข้อนี้ เยี่ยมยอดมากเลยอยู่ครบ ก็รับ นะรับเต็มเลยนะครับ เพิ่มความคุ้มครองเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าอยู่ครบสามปี นะ จุดเด่นข้อต่อมาครับก็คือรับเงินคืนไวนะยาวนานต่อเนื่องเลย ไวก็คือตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยรับเงินคืน นะ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งรับยาวไปเลย ต่อเนื่องไปจนถึงแปดสิบเก้าปี เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รับยาว แล้ว ข้อต่อมาก็คือจุดเด่นข้อต่อมาก็คือจ่ายครบจ่ายจบ รอรับเงินจ่ายครบก็คือครบยี่สิบปีนะ จ่ายครบยี่สิบปี อ่านี่ดู ยี่สิบปีจ่ายครบ นะ จ่ายจบแล้วรอรับเงินก้อนเลย สี่สิบ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีก สี่แสน บาท นะ รับเงินก้อนในปีที่ยี่สิบเอ็ดอีก สี่แสน บาท ส่งเบี้ยยี่สิบปีแล้วยังได้รับผลตอบแทนทุกปีทุกปีไปถึงแปดสิบเก้าปี ประเด็นสำคัญคือว่าอยู่ครบสัญญารับเงินคืนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกล้านห้านะครับ อีกล้านห้า เมื่อครบ สัญญา ตัวนี้ นะครับ รับอีกหนึ่งล้านห้ารวมเป็น สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท นะครับ และ ยังมีอีกนะครับจุดเด่นข้อต่อมาก็คือฉุกเฉินกู้ได้ ได้ทั้งเงินและความคุ้มครองนะ ฉุกเฉินกู้ได้อีกนะครับได้ทั้งเงินได้ทั้งความคุ้มครองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เราส่งมาแล้วสิบปีนะ เราส่งมาแล้วสิบปีดูมูลค่ากันนะครับสิบปี นี่ เราส่งมาแล้วสิบปี สิบปี ส่งเบี้ยไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับสิบปีปีละ เจ็ดหมื่น กว่าบาทก็คือ เจ็ดแสน กว่าบาท นะครับ เรามีมูลค่าอยู่ในปีที่สิบเท่ากับเท่าไหร่เรามาดูมูลค่าเงินสด ในปีที่สิบเท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน นะ เรามีมูลค่าอยู่ในปีที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน แต่เราส่งเบี้ยไปแล้วนะทั้งหมดนะเบี้ยที่ส่งสิบปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ เบี้ยสิบปีจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย นะสิบปี เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น สองพันสามร้อยเนี่ย ปีที่เก้าใช่ไหมครับเพราะปีที่สิบเรามาใช้มูลค่า นะ ส่งมา เจ็ดแสน กว่าบาท นะ มูลค่า ในปีที่สิบเนี่ยก็อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เรากู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามตารางนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ครับ เรากู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเรากู้ได้ทั้งหมด สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ นะ เรากู้ได้ สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย เรากู้ได้ นะครับ แล้วเราก็ยังคงได้รับ หนึ่งหมื่น บาทไปอีกสิบปีอ่าอ๋อสิบปีที่เรารับมาโทษทีนะตั้งแต่ปีแรก หนึ่งหมื่น บาทสิบปีก็คือ หนึ่งแสน นะ เงินรับมาแล้วก็คือ หนึ่งแสน บาท รวมเท่ากับเรารับไป ห้าแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อย บาท คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นนะครับ เห็นไหมครับเรากู้ได้ ในประเด็นนี้ นะ ฉุกเฉินกู้ได้ได้ทั้งเงินและความคุ้มครองก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จุดเด่นข้อต่อมาก็คือส่งครบ จบ แยกย้าย ส่งครบยี่สิบปีเวนคืนไม่ขาดทุนนะครับโอ้ หลายคนบางคนก็บอกว่าโอเคยี่สิบปีอ่าไม่ต้องขี้เกียจรับยาวรับผลประโยชน์ยาวไปถึงเก้าสิบปีแปดสิบเก้าปี ขอคืนดีกว่า นะอยากเอาเงินก้อนดีกว่า ถ้าขอคืนในปีที่ยี่สิบเอ็ด ก็คือยังไงก็ไม่ขาดทุนแล้วครับ อืม ปีที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับอ่า ปีที่ยี่สิบเอ็ดเราส่งเบี้ยยี่สิบปีอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นกว่าบาทอ่ายี่สิบ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นกว่า เงินคืนตลอดอ่าจากปีแรกถึงปีที่ยี่สิบเอ็ดรวมรวมทั้งหมดหกแสนกว่าบาท หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับเราเงินเงินคืนมา หกแสนหนึ่งหมื่น บาท ครับนี่ ยอดนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคืน นะทั้งหมดนะเงินคืนรวมทั้งเงินที่เราส่งมานะ ทั้งหมดเราก็คือ ไม่ขาดทุนแล้วครับ